กับผม Nominasai นะครับผมและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม LineRanger กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงห้านาทีนะครับผมตอนนี้ความรู้สึกอยู่ทางบ้านคือกำลังค่ำเลยนะครับช่วงนี้ก็อากาศเย็นมากๆนะครับผมก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและเนื้อหาคอนเทนต์ในวันนี้ของเรานะครับผมเราจะมาทำ combo หยุดห้าวินาทีสี่ตัวแต่แต่แต่มันยังไม่มี มันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะครับผมอ่ะผมจะใช้เจ้าแอลลี่มาช่วยในทีมนี้นะครับผมโดยมีการลด cooldown ถึง ห้าจุดเจ็ด วินาทีนะครับผมจาก เจ็ด วินะครับผมก็จะเหลือเพียงแค่ อ่า หนึ่งจุดสาม วินาทีเท่านั้นนะครับผมโดยความสามารถอ่าเก้าดาวที่ผมได้มาคือฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมอ่าก็จะได้แร่ธาตุกลับมานะครับผมอ่ะมาลองดูว่าจะ work หรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็เป็นเพิ่งเป็นวันจันทร์อะเนาะเออก็มันอาจจะตึงมืออยู่บ้างนะครับผมอ่าเพราะว่าลีกที่ผมกำลังขึ้นไปเล่นเนี่ยมันกำลังมีคนเก่งๆเขาล่วงลงมานะครับผม อ่าดูทีมแรกแล้วนะครับผมน่าจะโดนเอเลนเหยียบหัวตายกันหมดนะครับเนี่ย โอเคแต่ไม่เป็นไรก็ลองดูนะครับผมก็เล่นขำๆไปคนนี้ยังไม่ผ่านคริสต์มาสเหรอเนี่ย อ่าจริงๆเราผ่านคริสต์มาสกันมาแล้วนะทำไมเขายังไม่มีคริสต์มาสหรอหรือดีกว่านะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับผมอ่า ดูเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมเมื่อเจอ combo หยุดห้าวินาทีบวกกับการปล่อยตัวที่โคตรจะเร็วนะครับผม มันจะทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยปล่อยออกมาได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าแร่เนี่ยคือแร่ก็เยอะเหมือนกันนะผมก็ต้องรอให้เขาสร้างรอสร้างกองทัพได้เหมือนกันนะ เอเลนไม่ขยับเลยครับเอเลนเอเลนค่อนข้างแพ้ทางบากินะครับผมอ่ะค่อนข้างแย่แล้วครับ คือผมเกลียดบากิตรงนี้นะครับผม <laughs> นะครับมันเต็มแบบมันคือมันทำให้เราเล่นยากมากๆแถมมีท่านอายด้วยโอ้โหชิบหายแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ยากแล้วครับผม ผมว่าผมลงน้ำแข็งก็นี่ไงทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะชิบหายแล้วครับ โอเคครับมาดูกันว่าเป็นยังไงเอ่ย ไม่เล่นด้วยจะดีกว่าครับผมโอ้ผมโคตรเกลียดเลยบากิไอตัวส้นตีนหมาเนี่ยแม่งไม่เคยแบบมันไม่เคย nerf หรือไงวะไอ้เหี้ย แม่งผ่านมาเป็นชาติแล้วนะเอมิเลียจนเลมจนเอมิเลียกากแล้วมึงยังเก่งอยู่ไอ้ควายไอ้ตัวเหี้ยตัวส้นตีนหมา เออ ไม่รู้เก่งเหี้ยอะไรนักหนานะครับผมโอ้ย เห็นแล้วแบบหงุดหงิดมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคอนเทนต์เลยนะครับผม ไล่ตบบากีแม่งเลยครับท่านไม่เอาละไม่เอาละไอ้เหี้ย combo หยุดห้าวิส้นตีนอะไรเนี่ยไม่เอาละ โมโหอ่ะกูโมโหอ่ะ มาเอาน้ำกับไหวพริบกูจะเอาดาวินชีไปไล่กระทืบหัวมันนะครับ ไหนเอ่ย ตัวนี้ป้าตัวนี้ดีป้า ดาวินชีครับก๊อปหน้าแม่งมาเลยนะครับผมโคตรเกลียดเลยนะครับไอ้เหี้ยบากิเนี่ยนะครับด้วยความที่ทีมผมแม่งธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็ต้องสองตัวนะก็แม่งสู้ไม่ได้นี่ไงเจอแล้วมามาเลย เดี๋ยวก๊อปหน้าแม่ง ผมไม่สนใจตัวอื่นนะครับผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่ามีตัวบินไหมผมเห็นแต่ไอ้เหี้ยบากิเนี่ยนะครับผมอ่ะจัดการแม่งเลย นะครับไม่รู้มันเก่งส้นตีนมาจากไหนนะครับไม่เคยกระจอกลงเลยสักชาติหนึ่งนะครับผมก๊อปปี้แม่งมาดิมาเลย เตะกันเองเลยครับผม มาด้วยความแค้นนี้ จะสำเร็จฤทธิ์ผลไหมโอ้โหเกียร์ดูดูเกียร์โคตรทุเรศเลยครับ เอาเอาเข้าไปเอเลนโอ้โหจระเข้พ่อมึงยิงมาไกลจังเลยไอ้เหี้ย เอาดูดิ ไอ้โลกเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ยิงแม่งแม่นเหลือเกิน เอามา ครับผมโคตรเกลียดล่าตรงๆนะดูครับ โอเคแล่เนิร์ดด้วยครับเอามาบอทบอทโชว์พาวคอมโบมาแล้วครับ มามึงก็มา มา นี่ เปลี่ยนคอนเทนต์อย่างกระทันหันนะครับผมไล่ล่าเจ้าบากินะครับผม ไอ้เหี้ยใครมีแบบเอเลนก็น่าจะเกลียดเหมือนผมนะครับไม่ไม่ไม่มีหาอะไรเลยอะ แม่งเอเลนก็ไม่ได้กระโดดนะก็โดนต่อยแม่งอย่างเดียวอะเออดูครับ damage น้ำก็เยอะนะแต่แม่งบากิแม่งยังลอยนวลชิวๆอะไอ้เหี้ย ดูครับแล้วบากิตัวเมื่อกี้แม่งเกียร์ช่องกลางแบบกระโปกเลยนะเกียร์ช่องกลางเป็นรองเท้าโง่ๆครับ เออแม่งเก่งเพราะมีไอ้ดาบจระเข้หีหมานั่นน่ะ นะครับผมอ่า โอเค มา nerf เถอะนะ nerf เถอะนะเอา nerf จนแม่งแม่งเล่นไม่ได้นะผมจะดีใจมากผมจะยิ้มเลยนะไอ้เหี้ย เออ กากบ้างนะ กากบ้างก็ไม่เป็นไรนะกากบ้างก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอืมไม่รู้จะเก่งหาอะไรโอลิเวอร์แม่งกระจอกไปแล้วอ่ะเออไอ้เหี้ยนี่ยังเก่งไอ้นี่เหี้ยนี่เก่งชิบหายเก่งโคตรโคตรเก่งพ่อเก่งแม่อะไรไม่รู้นักหนาในยุคที่ธาตุไม้โหดบากีแม่งโคตรเวอร์เลยนะ เนี่ยดูเกียร์ก่อนนะครับ ไอสัตว์จระเข้เกียร์ส้นตีนหมาเมื่อกี้โดนแบบเป็นกองอ่ะโดนเป็นชุดล่ะ มาครับเรามาไล่ตบหัวมันต่อครับผม ลีกที่ผมเจอเนี่ยไอบากิและไอสัตว์นี่ เต็มเลยเจอแม่งเกือบทุกทีมไอ้เหี้ย ไม่รู้ชอบหาอะไรเอ้ยลืมลืมไอตัวสเตย์นี่ไปด้วยนะครับธาตุไฟอย่าบอกว่าธาตุไฟเป็นธาตุเมียน้อยนะไอสัตว์ชอบแพ้กันจังเลยมา มาดูครับผมเดี๋ยวนี้ปกติลีกลีกอ่าต้นๆแม่งก็เริ่มไม่ใช้น้ำกันแล้วนะแม่งก็ใช้แม่งตั้งแต่ธาตุไม้อะไอ้เหี้ยผมนึกว่าธาตุไม้แม่งเต็มลีกล่างหมดแล้วอ่ะเออลีกลีกล่างไม่ใช่ธาตุน้ำแล้วนะ ไอสัตว์ เออซ้ำไอ้ก๊อปปี้มาแม่งก็โดนแบบ โดนยิงทีเดียวตายอะครับมาเอาดิ โอเคไม่รู้เก่งเหี้ยอะไรนักหนาทีมส้นตีนเนี่ย เออกระโดดเป็นจิงโจ้เอออามากดอมตะเอาอมตะหมดแช่แข็งต่อ ก๊อปปี้มาหน่อยดิ นี่ครับก๊อปปี้เจ้าทาเคมิจิมานะครับผมกดอมตะกดอมตะดีสัตว์ โอเค กระโดดเป็นลิงเลยครับกระโดดเป็นลิงเลยครับ เออพอผมก๊อปปี้มาแม่งก็ใช้งานยากเนี่ยเออ ก๊อปปี้มาแล้วแม่งไม่เห็นค่าเอเลนได้วะเอเลนฝั่งเขาแม่งโคตรเก่งเลยเฮียเกียร์อะไรวะเนี่ย ผมเห็นธาตุไฟผมเป็นสิบตัวนะเฮียผมก๊อปปี้มาเมื่อกี้เนี่ย มีแบบมีบากิมีอะไรทาเคแม่งยังยังเห็นเอเลนลอยนวลอยู่เลยอะไอ้สัตว์ เอเลนผมก็เกียร์ดีระดับหนึ่งนะไอ้เฮียมันทำแบบนั้นไม่ได้วะ เอาดิ เอาละครับโดน combo บาวบาวไก่ทองและบาวล็อกนะครับผมเอาละครับมา เราจะยันหน้าบ้านเขาให้ได้นะครับผมเอาครับผม สู้เขาครับสู้เขา นี่ครับผมมึงชอบใช้มากๆเลยใช่ไหมธาตุไฟไอ้เหี้ยโดดเป็นลิงเลยว่ะโคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ย อะไรวะ เป็นโรคอะไรวะเนี่ย เอาดิครับเอาดิครับเราก็ปีธาตุไฟมาโคตรเยอะแล้วนะครับ ส้นตีนครับเอเลนไม่ตายนะครับผมขึ้นพลาดรัวๆครับผมผมไม่รู้เกียร์มึงดีเดอะไรขนาดนั้นวะเออตายห่าบ้างนะก็ดีนะ ไอ้เหี้ยก๊อปปี้ธาตุไฟมาก็แล้วก็สู้มึงไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูไอ้เหี้ยพลาดส้นตีนอะไรนักหนา มึงดูดี โอ้ยหนอ กูอยากเห็นเกียร์มึงจริงๆเลยว่ะมึงจะดีโหดแค่ไหนวะไอ้เหี้ยหลบล้านปะ หลบล้านปะไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่บาวล็อกใส่เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยแม่ง คือแม่งไม่โดนอ่ะเออแตกไปเถอะไอ้ควาย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับบางครั้งก็เป็นอย่างนี้ครับผมอารมณ์มันก็มี ขึ้นลงไปตามไปตามอากาศร้อนนะครับผมร้อนเหี้ยและหนาวชิบหายเลย มาครับไอ้ควายปัญญาอ่อนมาดูดิว่ามันเก่งแค่ไหนไอ้ควายไอ้สัตว์เอเลนเนี่ย ไอ้สัตว์เกียร์โง่ๆง่อยๆของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย แค่มึงมีหลบร้อยมึงก็ทำได้ทุกอย่างแล้วนะครับแค่มึงมีหลบร้อยต้านร้อย มึงก็เก่งที่สุดในโลกแล้วใช่ไหม แล้วมึงดูเกียร์เอเลนกูเกียร์เอเลนกูมึง เกียร์เอเลนกูนี่แม่งแบบมึงมันไม่เหมือนกันตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ มันก็หลบร้อยมันต้านก็ก็ถึงร้อยอยู่ ไอสัตว์กูล่างเก้าดาวด้วยนะไอ้เหี้ยเลือดก็ควรจะเยอะเลือดก็เยอะกว่านะสิบสามล้านนะไอสัตว์กูดูหลบไม่แม่นเหมือนมึงเลยนะ เกมป้องกันเหี้ยโคตรๆเลยอะ ช่างแม่งมาต่อไม้สุดท้าย หามันเดิมเนี่ยแหละเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยมือไปโดนรีเพย์อีกไอสัตว์ คุยอะไรเนี่ย รายงานทำสมัยครับ ไปต่อไปครับผม ลีกนี้เราจะแพ้แม่งก็เพราะเกียร์นี่แหละนะครับหาบากิเลยว่ายังไงก็เจอแป๊บเดียวเจอเลย ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาผมไม่แค้นแจ็คนะแจ็คไม่ได้ดูไม่ได้ดูเก่งอะไรเลย ไอสัตว์นี่เล่นนาน ไอสัตว์นี่เล่นนาน เล่นนานก็เกียร์งั้นๆน่ะเออเนี่ยเล่นแต่บาวฟินิกอ่ะเอ้ยบาวฟินิกอะไรเอ่อทนายฟินิกนี่ไงกูเจอโจทย์ละ แต่ไม่มีตัวบินว่ะโอ้โคตรแม่งเอ้ย หาตัว หาตัวที่ไม่บินอยู่ไหนเอ่ย โอ้มึงจะเอาบินมาทำไมวะไอสัตว์โอ้มาจบด้วยทีมบอทนะไอ้เหี้ยทีมโปร ไม่อยากได้คะแนนโปโปไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอคอนเทนต์ดิเหี้ยคอนเทนต์หนักๆเลยอะ น่าสนใจไหนขอดูเกียร์กะโหลกกะลามันนี้มาไอสัตว์มา ขอไฟซะหน่อยวะเหี้ยศาสดากูจะก๊อปปี้หน้ามึงไอ้ควายบากีโง่ๆมาเลย มาครับลุย จะปล่อยดาวินชีรัวเลยครับ ก๊อปปี้มันมาก๊อปปี้มันอีกก๊อปปี้มันอีกเอ้ย มาดิ มาดิ โอ้ยเกียร์เอเลนนี่มึงโดนแน่นอนเปล่าวะไอ้ที่เหยียบทีนี่มึงก็โดนทั้งบางเลยเนาะ ไอสัตว์กระโดดเหยียบทีนี่คือแบบ โอ้ยเนาะ เอาครับสวนเขาหน่อยครับ สวนเขาหน่อยครับอย่าให้เขาทำอยู่คนเดียวครับจัดการหน่อยครับ ตัวฝั่งนั้นก็เก่าเก่าเก่ากึกอะครับมา ต้องสู้ได้บ้างแหละครับผมมาเลยมาเลย มาเลยครับผมมานั่นนะครับผมชนะแล้วแค่นี้เอง กูได้เปลี่ยนคอนเทนต์ในขณะเล่นคลิปเลย มึงก็มามึงก็มา เข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาโอ้โหไอ้สา skill รัวๆเลย มีตัวต้านพายุเปล่าวะ โอ้โหไอ้แดงทั้งบางเลยแรกกูบีบมันเข้าไปครับผมคาป้อมครับผมนี่ครับผมเรียกคาป้อมเอาดิเอาดิมึงอะไรมีอะไรมีอะไรกดอมตะโอเค อย่างนี้ก็นิ่มกินนิ่มครับผมเล่นหน้าป้อมอย่างนี้โดนทั้งแผงครับผม skill ทีนี่คือโดนกันทั้งบางอะครับผมมา โคตรหมั่นเขี้ยวโคตรหมั่นเขี้ยวเลยว่า จัดสักเขี้ยวให้ดิ โอ้โหแล้วแร่แม่งแดงกันทั้งโอ้โหแร่แบบแดงทั้งจอครับมา ก็มาดิสัตว์ ง่ายๆง่ายๆทำได้แค่นี้หรอทำได้แค่นี้หรอ อ่าตัวเก่าเก่าเหรอไอ้ซ่ามึงเก่าหรอมึงแพ้ดาวินชีอยู่ดีอะครับ เออฝากไว้นะคนใช้บากิจะก๊อปปี้หน้ามึงอะนะครับโคตรเกลียดเลยนะโคตรเกลียดนะเกลียดแบบโคตรๆอะ โอเคน่าชนะแล้วนะคือถ้ากูยังแพ้อีกกูน่าจะต้องพิจารณาตัวเองใหม่แล้วว่ะ นะคือถ้ากูแพ้นี่คือกูต้องแบบนั่งพิจารณาตัวเองใหม่ขั้นสูงนะ เอาไอสัตว์แล้วเยอะแล้วลีลาเยอะด้วยไง ยิงขีปนาวุธอัดหน้าแม่งเลยแตก มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับอาจจะหัวร้อนไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเกิดจากอ่าหงุดหงิดมากๆครับผมเวลาเจอเอเลนเวลาคนใช้เอเลนเนี่ยไปเจอบากิแม่งก็แม่งก็ได้ไม่ได้กระโดดนะครับผมก็โดน stun หน้าอยู่อย่างเดียวครับผม แล้วกูก็เอาคืนจนได้ครับผมด้วยเกียร์กระโปกขนาดนี้มันก็ยังสูสีกับกูได้นอนะครับผม นะครับผมเกียร์ก็ดีอยู่แหละนะครับผมไม่ได้ว่ากระจอกอะไรหรอกถึงจะเล่นนานนะครับผมแต่ก็เป็นรองผมนะผมว่านะ นะครับผมอ่ะ ก็คงมีเท่านี้ละมั้งครับผมคลิปนี้นะครับผม นะคงมีเพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็ต้องรอรับชมกันอีกนะครับผม คลิปหน้าอาจจะเป็นการทำ quest ห้า ไอ ดี รวดๆแบบเร็วๆนะครับผมอ่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายจุกูจุกู